มีคำแนะนำสำหรับผู้เชื่อใหม่อย่างไรในการอ่านพระคัมภีร์ มีคำกล่าวว่าเราสามารถพาม้าไปที่ริมน้ำได้ แต่เราไม่สามารถบังคับม้าให้กินน้ำได้ บางทีเขาก็ใช้เกลือทาที่ลิ้นของม้า แล้วก็ม้าก็หิวน้ำก็กินน้ำเองซะเลย เราอาจจะสามารถหนุนใจแนะนำบอกเตือนสติเชิญชวนให้ผู้เชื่อใหม่เขาอ่านพระคัมภีร์ เราสามารถทำได้ก็พาเขามาถึงริมน้ำแต่เขาจะอ่านหรือไม่อ่านเนี่ยเราคงจะบังคับได้ยาก เราคงไม่สามารถบังคับได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องบังคับด้วย แต่มีวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือว่าให้เขาได้มีประสบการณ์กับพระคำของพระเจ้า ดังนั้นคำแนะนำสำหรับผู้เชื่อใหม่ก็คือว่าให้เขาอ่านพระคัมภีร์ทีละน้อยตราบเท่าที่อยากจะอ่าน สมมติอยากจะอ่านแค่บรรทัดเดียวสองข้อข้อหนึ่งหรือหน้าหนึ่งหรือบางคนโอ้ยสนใจมากอ่านสักบทหนึ่งก็อ่านเลย แต่สิ่งที่จะทำให้เขาอยากจะอ่านพระคัมภีร์มากขึ้นคือสิ่งต่อไปนี้ หนุนใจให้เขานำเอาสิ่งที่อ่านเนี่ยที่พระเจ้าสอนเขาพูดกับเขาในพระคัมภีร์ที่เขาอ่านไปใช้ในชีวิตประจำวันไปทำในชีวิต แล้วก็เมื่อเขาเริ่มนำไปใช้นำไปทำแล้วเขาจะเห็นว่าโอ้โหมันได้ผลมันดียอดเยี่ยมจริงๆแล้วเมื่อนั้นเนี่ยเขาก็จะกระตือรือร้นอยากจะอ่านพระคัมภีร์มากยิ่งขึ้น แต่อีกอันนึงที่ช่วยให้ผู้เชื่อใหม่อ่านพระคัมภีร์ได้ดีขึ้นก็คือหนุนใจเขาให้เขาอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยความล้ำลึกของพระเจ้าให้เขาเข้าใจขณะที่เขาอ่าน แล้วก็เมื่อเขาอ่านโดยการสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเสมอในทุกข้อทุกตอน แล้วก็เมื่อเขาเรียนรู้แล้วก็เมื่อเขาเอาไปชิมว่ามันได้ผลจริงๆเขาก็อยากจะอ่านมากขึ้น ส่วนลักษณะการอ่านของผู้เชื่อใหม่ก็แนะนำว่าผู้เชื่อใหม่ควรจะเริ่มอ่านจากพระคัมภีร์ใหม่เพราะว่าเรื่องราวจะไม่ได้ซับซ้อนในด้านประวัติศาสตร์มากนักเหมือนกับพระคัมภีร์เดิมเริ่มจากพระคัมภีร์ใหม่เริ่มเล่มไหนดีถ้าเริ่มง่ายๆก็อาจจะเริ่มจากพระธรรมยอห์นเพราะว่าเขียนได้เข้าใจง่ายที่สุดในบรรดาเรื่องราวทั้งหมดแต่ถ้าชอบสั้นๆก็อาจจะให้เขาอ่านจากมาระโกเพราะมีแค่สิบหกบทแต่ถ้าบอกว่าชอบตั้งแต่ไล่ในกอไก่จนถึงฮอนกฮูกเลยก็บอกเริ่มจากมัทธิวก็ได้แล้วก็อ่านไล่ไปเรื่อยๆแนะนำให้เขาอ่านแบบต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องจบข้อนี้พรุ่งนี้ก็มาอ่านต่อข้อนี้ข้อนี้เพราะจะได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดแทนที่จะเป็นทีละตอนทีละข้อกระโดดกันดังนั้นก็สามารถทำแบบนี้ได้สรุปว่าเราหนุนใจให้เขาอ่านแล้วก็เอาไปใช้แล้วเขาก็จะมีประสบการณ์แล้วเขาก็อยากจะอ่านมากขึ้นหนุนใจเขาว่าให้เขาอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยเขาเพื่อเขาจะสามารถรับรู้ความล้ำลึกแห่งพระคำของพระเจ้าได้แล้วก็แนะนำให้อ่านแบบต่อเนื่องในแต่ละเล่มจบเป็นเล่มๆไป